รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับแบบพกพานะครับเป็นระบบสตูดิโอนะครับตัวนี้ระบบสตูดิโอเป็นยี่ห้อ Panasonic นะครับโมเดล RQA หนึ่งแปดศูนย์ มีลำโพงในตัวแล้วก็มีระบบตัด เสียงออกลำโพงหรือว่าออกหูฟังแยกได้นะ auto reverse ด้วยนะครับกลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะฮะมีระบบ X Bass นะฮะ Auto Reverse นะครับแล้วก็วิทยุถึงขึ้นหนึ่งร้อยแปดเลยจากเก้าสิบเนี่ยหนึ่ง สอง สาม Channel นี่ถึงหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์แน่นอนนะครับ เป็นระบบสตูดิโอนะฮะ แจ้งตำหนิก็คือปุ่มตัว speed หายแค่นั้นซึ่งซึ่งไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้เป็นตัวปรับ speed เทป ก็คือแบบให้เสียงมันแบบเร็วขึ้นมากนะฮะซึ่งไม่ไม่ได้ใช้มันอยู่ในระดับกลางอยู่แล้ว ผมเลื่อนไว้ระดับกลางนะครับเพราะถ้าเลื่อนมาซ้ายมาขวามันแค่แค่แค่เร็วขึ้นเร็วแบบฟังเป็น chipmunk นะฮะ ตัวนี้ใช้ถ่าน สอง เอ นะครับสองก้อนนะครับ แนะนำเป็นถ่าน alkaline มีที่หนีบเอว สกรีน Panasonic ตรงรุ่นนะครับ ถอดได้นะครับ ถอดเข้าถอดออกก็คือกดลง ถอดออกนี้นะฮะ ดันเข้าอย่างนี้เป็นที่เหน็บเอวนะครับ อ่าเริ่มต้นเดี๋ยวผม test ระบบอัดเสียงก่อนนะครับ สามารถอัดจากไมค์นะลงเทปหรือว่า หรือว่าอัดจากช่องไมค์ตรงนี้นะ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเข้าช่องไมค์ตรงนี้ได้ อันนี้จะเป็นช่องหูฟังนะครับ เวลาเปิดนะฮะอย่าลืม ดันตรงนี้ ถ้าเอามือดันออกเลยมันจะพังนะครับ มันมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ มีตัวล็อกอยู่ เราต้องอย่าลืมดันตัวนี้นะฮะ Open มันเขียนว่า Open ตรงนี้นะฮะ ดันออกนะครับ จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ ถ้าเราดันเลยมันเขี้ยวตัวนี้มันจะหักนะฮะ อันนี้เน้นหน่อยหนึ่งนะครับ ทดสอบอัดก็ Record นะครับ Record ทดสอบ หนึ่ง สอง ทดสอบอัด Panasonic ทดสอบอัด Panasonic หนึ่ง สอง RQA หนึ่งแปดศูนย์ สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับ นะฮะ อ่าเราก็กดซ้ายขวาเต็มระบบตัวนี้สายพานใหม่นะครับ
นะครับ
อันนี้นะฮะ
ขอทดสอบหนึ่งสองทดสอบอัด Panasonic ทดสอบอัด Panasonic หนึ่งสอง
อ่าที่อัดเมื่อกี้นะครับ
อาร์คิวเอ
ฝั่งนี้นะฮะ ตัวนี้ อยู่ด้านขวาเนี่ยเลื่อนมาด้านขวาจะเป็นออกลำโพง เลื่อนด้านซ้ายจะออกหูฟังมันจะไม่ได้ยินนะครับสำหรับเสียบออกหูฟังนะฮะมันจะไม่ออกลำโพง ส่วนเลื่อนด้านนี้ออกลำโพง แต่ไม่ออกหูฟังนะครับ อันนี้ไม่ไม่มีปัญหานะ ตรงนี้จะเป็นตัวเพิ่ม X bass เพิ่มระดับเบสอันนี้จะเป็นตัวฟังก์ชัน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวผมจะ test อาร์ เอส อาร์ ระบบอัดเมื่อกี้ใช้ได้แล้วนะครับ
แปดศูนย์สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับ
นะฮะอ่าต่อไประบบอ่า auto reverse นะครับกลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมด อันนี้ม้วนหมดนะครับม้วนหมดฝั่ง A จะกลับไปฝั่งตัวนี้เป็น reverse ตลอดเวลานะครับ reverse ตลอดเวลา นะเวลามันหมดปุ๊บจะกลับนะฮะหรือว่าเรา direction ก็คือกลับด้วยมือก็ตรงนี้นะมันจะเขียนว่า dir นะสังเกตตรงนี้นะมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ ม้วนหมดปุ๊บเนี่ยฮะกลับนะครับเอาใหม่อีกรอบนะครับ สังเกตตัวนี้ อ่ากลับอัตโนมัตินะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ <coughs> เดี๋ยวลองฟัง ระบบเทป เดี๋ยวระบบวิทยุเอาทีหลังนะครับ อันนี้เสียงเอาลำโพงนะครับ เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ นะฮะ ถ้ากลับด้วยมือก็ตรงนี้ อันนี้เสียงเอาลำโพงนะ ถ้าปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะตัด แต่เสียงมันจะไปออกหูฟังแทน เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ เสียบหูฟังนะครับ เป็นระบบสตูดิโอนะเนี่ยฮะ มันไม่ได้ออกหูฟังเลยนะนะครับ แต่ว่าเราตัดตรงนี้ที่ เนี่ยครับ อันนี้จะออกหูฟังและไม่ออกลำโพง เป็นระบบตัดนะไม่ได้ออกทั้งสองนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับเสียง จะเป็นเทป Type หนึ่ง Type สอง แล้วเป็นระบบ เอ่อ เอฟ เอ็ม Stereo Mono วิทยุนะครับ นะครับ ตรงนี้จะปรับ X Base On Off อันนี้ก็ออกลำโพงเนี่ยฮะ ออกลำโพง ออกหูฟังนะครับ ประมาณนี้ มีช่องเสียบไฟ ดี ซี ด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ record เวลากด record ค่อยติดนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ใช้งานง่ายฮะ ต่อไประบบวิทยุนะครับ วิทยุ เอ เอ็ม จะอยู่ตรงกลาง ถ้าเสียบหูฟังอ่ะ ใช้มันจะมีคลื่นนะ ถ้าไม่มีหูฟังจะไม่ค่อยมีคลื่น อันนี้ เอ เอ็ม เนี่ย อันนี้มัน มันเป็นเหมือนตัวสายสัญญาณนะครับ เนี่ยมันถึงออกแบบมาไว้ให้เสียบออกลำโพงได้ นะฮะ ใช้เป็นสายสัญญาณ นะครับ เลื่อนมาขวาสุดจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ
เมืองยักษ์
ตัวจูนคลื่นอยู่ตรงนี้
ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ
เข็มคลื่นอยู่ตรงนี้นะครับ รับได้ทุกคลื่นหรูบ้านเรา
กลุ่มกำลัง เอ่อระหว่าง
ไปกับ
ยกนิ้วให้
หรือเปล่า แล้วถ้ามันขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยโทษทันมันเป็นระดับใด
อันนี้ เอฟ เอ็ม Stereo
นะเว้นวรรคห้าปีสิบปีหรือ
เอฟ เอ็ม Mono เอฟเอ็ม Stereo นะครับ
ไม่ให้เข้ามาเลยตลอดชีวิต
โอ้แต่คนพวกนี้เนี่ยเขาส่งสาร
แล้วก็ปรับระบบเทปด้วยว่าเป็น Mono Stereo ตรงนี้นะครับ
ถึงคนในโซเชียลมีเดียสังคมออนไลน์ประชาชนทั่วไปว่าสิ่งที่เขาถูกกระทำเนี่ยเขาบอกว่าถูกกระทำนะกูน่ะไม่ผิด
นะครับ รับคลื่นชัดเจนชัดแจ๋วนะครับ
แต่ไอ้สิ่งที่ผิดเนี่ยคือกฎหมายต่างหาก
อันนี้ออกหูฟัง
ทีนี้วันนี้เราต้องให้ความกระจ่างกับพี่น้องทางบ้านว่ามีประเด็นไหนที่ประชาชนควรรู้เกี่ยวกับการจะออกกฎหมาย
ปิดเครื่องก็เปิดมาโหมดเทปแล้วก็ปิดเครื่องนะครับ โอเคครับ จบการรีวิวครับ เดี๋ยวให้ดูหัว อ่านแล้วก็ลูกยางนิดหนึ่งนะฮะ ระบบ auto reverse ด้วยนะครับ ตัวนี้หัวอ่านใหญ่มากนะฮะ ลูกยางดีสภาพสวยนะครับ โอเคครับ จบการรีวิว ขอบคุณครับ